เย้
สวัสดีค่ะ
มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ในรายการเพียวนาทีทอง ของแท้ของดีส่งฟรีทั่วประเทศ โอ้โหพี่เชอรี่คือช่วงนี้เนี่ยมีอะไรกระแสแรงๆเด็ดๆมาฝากเราบ้างคะ
ต้องบอกเลยค่ะว่าเห็นเชอรี่กับน้องกิฟเมื่อไหร่เนี่ยรับรองค่ะ ต้องมีอะไรที่แบบเป็นกระแสแรงแน่นอน
โอ้โหมาแรงแซงทางโค้งมากๆเลยนะคะ
และตอนนี้ค่ะอะไรที่กระแสแรงที่สุดก็นี่
เลย
อยู่ด้านข้างแล้วค่ะฝาสีม่วงฉลากสีเหลืองส้มแบบนี้
โดดเด่นสวยงามมากๆเลยค่ะ
ถูกต้องอันนี้แรงอันดับหนึ่งเลยนั่นก็คือซุปเปอร์เพียวของเราค่ะขวดเดียวเอาอยู่ เพราะว่าเป็นการรวบรวมของวัคซีนและวิตามินมาอยู่ในขวดนี้
สุดยอดมากๆเลยความพิเศษของเขาเนี่ยมีความพิเศษอะไรอีกบ้างคะ
ต้องบอกเลยค่ะสำหรับความพิเศษของเขาก็คือเป็นการรวมวัคซีนและวิตามินมาอยู่ในขวดเดียวกันดังนั้นเวลาการใช้งานง่าย
มากสะดวก
ถูกต้องแค่ผสมน้ำแล้วก็ทำการฉีดพ่นได้เลยค่ะ
โอ้โหนอกจากจะสะดวกแล้วยังช่วยประหยัดต้นทุนได้ด้วย
โอ้โหอันนี้สำคัญมากๆค่ะและยังไม่หมดนะนอกจากประหยัดต้นทุนแล้วค่ะยังช่วยบำรุงให้พืชที่เราปลูกสมบูรณ์แข็งแรงโตแล้ว
แข็งแรง โอ้โหสุดยอด
ใช่ป้องกันโรคแมลงศัตรูพืชด้วย
โอ้โหไม่ต้องไปเสียค่าปุ๋ยค่ายาที่ไหนอีกแล้วใช้ตัวนี้จบเลย
สำคัญที่สุดดังนั้นค่ะเหมาะมากๆเลยไม่ว่าท่านจะเป็นเกษตรกรมือใหม่หรือเกษตรกรมือเก่าถ้ามีตัวช่วยแบบซุปเปอร์เพียวขวดเดียวเอาอยู่แบบนี้รับรองว่าการทำเกษตรของท่านเป็นเรื่อง
ง่ายมากๆเลยไม่ว่าคุณจะมีประสบการณ์น้อยหรือมากประสบการณ์ก็แล้วแต่สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะและที่สำคัญคือใช้ได้กับพืชทุกชนิดด้วย
โอ้อันนี้ย้ำเลยค่ะถูกต้องเลยค่ะใช้งานง่ายสะดวกแบบนี้ต้องรีบจัดหาเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้ค่ะเพียวนาทีทองของเรามีเวลาแค่10 นาที
โอ้โหรีบเลยค่ะ10 นาทีเท่านั้นนะคะรีบเลยตอนนี้เลยนะคะ
แต่ ที่เห็นด้านข้างน้องกิฟ
โอ้โหนี่ค่ะเป็นเครื่องพ่นยาอัจฉริยะของเพียวค่ะ
โอ้โห
เขามีความพิเศษมากๆเลยเพราะว่าเขามีคุณภาพที่ดีเพียวการันตีให้เลยค่ะ
อันนี้ค่ะขอบอกเลยค่ะว่าสุดยอดจริงๆแล้วก็เป็นอะไรที่เกษตรกรของเราเรียกร้องกันเข้ามามากเลย
ใช่แล้ว
เพราะว่ามีชื่อเพียวการันตีแบบนี้
ของดีแน่นอน
ความพิเศษก็คือมี2ระบบด้วยกันสำหรับพิเศษแรกค่ะก็คือจะเป็นแบบการใช้แบตเตอรี่
ค่ะ
นะคะใช้งานง่ายมากเพียงแค่ชาร์จครั้งแรกครั้งเดียวก็สามารถทำการฉีดพ่นได้เลย
โอ้โหสุดยอดมากเลย
และยังไม่หมดถ้าเกิดว่าไปใช้แล้วแบตหมดทำยังไงล่ะทีนี้ก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นแบบคันโยก
ได้เลยนะคะ
นี่เลยค่ะและวิธีการใช้ก็สะดวกสบายมากๆเลยน้องกิฟและคุณผู้ชมค่ะจุดริมนี้คือเป็นปุ่มสำหรับทำการเสียบปลั๊กนะคะเวลาที่เราชาร์จเราต้องทำการเสียบปลั๊กก่อนนะห้ามลืมนะจ๊ะ และตรงกลางนี้ค่ะเห็นเป็นปุ่มที่สำหรับหมุนได้ค่ะ
นี่
อันนี้ค่ะของเราเนี่ยความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือสามารถปรับความแรงของเครื่องได้
ปรับความแรงได้ด้วยโอ้โหไม่ว่าจะฉีดไกลหรือฉีดใกล้ก็ปรับได้หมดเลยฉีดไกลได้ถึง5
ใช่จะเอา ถูกต้อง
เมตรนะคะ
ความพิเศษเห็นไหมดังนั้นค่ะไม่ว่าท่านจะปลูกต้นมะพร้าวก็ดีหรือว่าปาล์มก็ดีค่ะอันนี้เนี่ยเขาสามารถฉีดพ่นได้ไกลถึง5
โอ้โหสุดยอดมากๆ ค่ะ
เมตรด้วยกัน
สุดยอดค่ะ
และวัสดุที่ใช้น้องกิฟต์ค่ะอันนี้ต้องบอกเลย
โอ้โหมีความแข็งแรงทนทานค่ะนี่
เพราะว่าเป็นพลาสติกเกรด A
โอ้โหสุดยอดเกรดพรีเมียมเลยนะคะ
ค่ะอันนี้ แน่นอนค่ะถึงบอกว่าเป็นความพิเศษที่เพียวการันตีดังนั้นบอกเลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยรับรองค่ะว่า ดีแน่นอนนะ
ค่ะและที่สำคัญคือใช้งานง่ายสะดวกคุ้มค่าขนาดกระทัดรัดและน้ำหนักเบา
ใช่แล้วค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถจุได้อยู่ที่18 ลิตรด้วยกันนะคะก็คือตรงนี้เนี่ยผู้หญิงอย่างเราจริงๆแล้วก็สามารถทำการแบกหรือสะพายได้อย่าง
นี่ ค่ะ ค่ะ
สบายๆเลยนะคะอันนี้แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะถ้าเกิดใช้งานไปแบตหมดทำยังไงท่านไม่ต้องกลัวว่าการรดน้ำต้นไม้หรือว่าฉีดฮอร์โมนนะคะตรงนี้จะสะดุดเพราะว่าเราทำการเปลี่ยนสายสลับสายกันได้เลย
ค่ะ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะสามารถที่จะเปลี่ยนสายตัวนี้มาเสียบที่ด้านนี้ได้เลยนะคะ
แล้วเราก็ใช้งานต่อได้เลยเปลี่ยนเป็นคันโยกเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ นี่คันโยกก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ
โอ้โหสะดวกสบายแบบนี้หาได้ที่ไหน
ค่ะ
หาได้จากเราตอนนี้เลยค่ะเพียวนาทีทองเลยนะตอนนี้
ที่เพียวเท่านั้นค่ะ ค่ะ ถ้าใครช้าเนี่ยต้องเสียใจแน่ๆเลยนะคะ
ใช่แล้วแล้วก็ความพิเศษของเราวันนี้ล่ะคะน้องกิฟโปรโมชั่นของเราวันนี้เนี่ย
โอ้โห โปรโมชั่นค่ะชุดนี้นะคะจากราคาปกติเนี่ยเราขายอยู่ที่ 5,280 บาทแต่วันนี้เราขายเพียงแค่ 2,590 บาทเท่านั้นค่ะ
ว้า
โอ้โห เพราะฉะนั้นรีบเลยนะคะมีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะเพียวนาทีทองเท่านั้นค่ะ
ว เราจะเริ่มทำการนับถอยหลังแล้วนะคะแค่10นาทีสำหรับเพียวนาทีทองความพิเศษแบบนี้ค่ะจากปกติ
ค่ะ
5,280 บาทเพียวนาทีทองวันนี้จัดให้คุณเหลือแค่เพียง 2,590 บาทรับไปเลยนะเย
โอ้โหนี่เลยเพราะฉะนั้นรีบๆหน่อยนะคะรีบๆหน่อยจำกัดแค่50สายเท่านั้นนะคะ
้ ถูกต้องแล้วค่ะแค่50สายเท่านั้นสำหรับความพิเศษในวันนี้ที่เชอรี่กับน้องกิฟต์นะคะนำมาเสิร์ฟกันถึงหน้าจอทุกท่านเลยนะความพิเศษแบบนี้ตอนนี้ค่ะเรากำลังเริ่มทำการนับถอยหลังแล้วก็ความพิเศษ50ชุดแค่นั้นเองนะความพิเศษแบบนี้
ค่ะ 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 โอ้โหถ้าใครช้าเนี่ยสิทธิ์อาจจะหมดได้นะคะ
จริงๆค่ะ
เพราะฉะนั้นรีบๆกันหน่อยมีแค่นาทีทองเท่านั้นนะคะ
เริ่มเวลานับถอยหลังกันแล้วนะจ๊ะแค่50ไม่แน่ใจว่าตอนนี้นะคะมีคนสั่งเข้ามาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ค่ะ โอ้กี่สายแล้วไม่รู้ทีมงานกระซิบมาบอกว่าเหลือแค่20สายเท่านั้นนะคะตอนนี้โอ้โหขายไปแล้วมากกว่า30สายแล้วค่ะพี่เชอรี่
โอ้โห ใช่แล้วค่ะใครที่สนใจที่ดูอยู่ตอนนี้ชมอยู่ตอนนี้ค่ะสนใจอยากสั่งชุดนี้นะคะความพิเศษแบบนี้เพียวนาทีทอง 2,590 บาทแบบนี้โทรเข้ามาได้ที่เบอร์
ค่ะ
02-104-9999 ค่ะ ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งที่เบอร์
ค่ะ
02-104-9999 ค่ะ ตอนนี้เหลืออีกเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้โหเหลือไม่เยอะแล้วค่ะเหลือไม่เยอะแล้วเหลือแค่20ชุดเท่านั้นค่ะ
โอ้โห อยากบอกว่าเราลุ้นแทนมากเลยนะ
ค่ะ
กลัวท่านจะไม่ทัน
คืออยากให้ทันกันนะคะรีบๆหน่อยนะคะ
เพราะจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์เพียวขวดเดียวเอาอยู่นะคะ
ค่ะ
ด้านนี้เลยหรือแม้กระทั่งในส่วนของตัว
นี่
ถังพ่นยาอัจฉริยะของเราอันนี้ค่ะ
ค่ะ
เป็นกระแสที่ได้รับการตอบรับอย่างดีดังนั้นค่ะวันนี้เนี่ยเนื่องจากกระแสแรงมาก
ค่ะ
เราก็เลยมาจัดเพียวนาทีทองวันนี้
โอ้โหสุดยอด
10 นาทีเท่านั้น 10 นาทีเท่านั้นนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
2,590 บาทจ้า
โอ้โหราคานี้ไปซื้อที่อื่นไม่ได้นะคะหรือไปซื้อนอกเวลาไม่ได้นะคะมีแค่เพียวนาทีทองเท่านั้นค่ะ10 นาทีนี้คุณคือผู้โชคดีมากๆเลยที่ได้รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ
ไม่ได้จ้ะ ความคุ้มนี่โอ้โห ใช่คุ้มมากๆเลยขอย้ำเลยค่ะสำหรับเพียวนาทีทองนะคะ
ค่ะ
2,590 บาท ท่านจะได้ทั้งในส่วนของตัวซุปเปอร์เพียวไปนะคะ
นี่เลยค่ะ
รวมถึงถังฉีดของเราด้วยอันนี้นี่ขอบอกเลยว่าการันตีกันให้เลยนะว่าตาโลโก้ของเพียวสักอย่างหนึ่งเนี่ยเชื่อถือได้ว่าเป็นอะไรที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนนะจ๊ะ
ค่ะ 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 รับจากบริษัทโดยตรงเลยนะคะราคานี้ถึงแม้จะราคานี้แต่ได้คุณภาพที่เยี่ยมมากๆเลยนะคะ
อ่ะ ถูกต้อง ตอนนี้เหลือกี่ชุดแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงกิ้งกลางดังมากเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ของเรารับสายกันไม่หวัดไม่ไหว
โอ้โหช่วงนี้ขายดีมากๆ เลยค่ะสายไหมกันแล้วค่ะพี่เชอรี่ค่ะการันตีได้เลยว่าดีจริงคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
ใช่ โอ้อันนี้นี่เสียงกริ้งกลางรัวกันมากเลยค่ะ
ค่ะ
นับเวลาถอยหลังนะตอนนี้เนี่ยเวลาเดินอยู่นะไม่คอยท่านะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเริ่มจับเวลากันแล้วเพียวนาทีทอง10นาทีเท่านั้นค่ะ 10 นาทีเท่านั้นอาจ้ามาเลยมาเลยมาเลยจ้าอย่าพลาดนะเพราะว่าไม่อยากให้พลาดจริงๆมันเป็นอะไรที่คุ้มมากเพราะท่านคิดดูปกติแล้วเนี่ยราคาเต็มนะคะ
ค่ะ โอ้โหรีบๆกันหน่อยค่ะรีบๆกันหน่อยจ้า ใช่ค่ะ
5,280 แต่วันนี้เฉพาะในเพียวนาทีทองแค่นี้เอง
โอ้โหหั่นราคาเกินครึ่งค่ะเหลือเพียงแค่
หั่นราคาแบบดำมากๆเลยนะคะ
2,590 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ใช่แล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าซุปเปอร์เพียวของเราค่ะขวดเดียวเนี่ยเอาอยู่เพราะได้ทั้งในเรื่องของการบำรุงพืช
ค่ะ ค่ะ
ได้ทั้งในเรื่องของการป้องกันโรคแมลงศัตรู
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยเป็นวัคซีนพืชและเป็นวิตามินพืชในตัวเดียวกันเลย
ถูกต้อง ใช้งานก็ง่ายแถมประหยัดแบบนี้หาไม่ได้นะนอกจากที่นี่ที่เดียวกับเพียวนาทีทอง
ค่ะ ค่ะ โอ้โหรีบๆกันหน่อยนะคะรีบๆกันหน่อย
เอาเลย
คือได้เพียว
รัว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 เลย
ได้ซูเปอร์เพียวไป2ขวดและได้
ถังฉีดของเรา
เครื่องถังฉีดของเราไปอีก1เครื่องเลยโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย
อันนี้นี่แบบว่าเราตื่นเต้นมากเพราะว่าอยากให้ทุกท่านเป็นผู้โชคดี
ค่ะ ใช่ค่ะคือลิ้นรัวๆแล้วค่ะตอนนี้ลิ้นรัวแล้วค่ะ
รัวรัวมากเพราะว่า ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นกับลูกค้า
เครื่องพ่นยาคุณภาพสูงแบบนี้ขอบอกเลยค่ะว่าเรารับประกันนะคะแบตเตอรี่อยู่ที่1 ป
โอ้โห มีรับประกันด้วย
ี ใช่แล้วที่อื่นเขาไม่มีแต่ที่เรามีค่ะรับประกันแบตเตอรี่ของเครื่องพ่นยาอัจฉริยะกันไปเลยอยู่ที่1
ค่ะ
ปีไม่แน่ใจว่าตอนนี้เหลืออยู่ที่กี่ชุดแล้วอยู่ที่กี่ชุดแล
เหลือไม่เยอะแล้วนะคะเห้ลือไม่เยอะแล้วนะคะ
วมาเลยมาเลยมาเลยเวลาไม่คอยนะจ๊ะเวลาไม่คอยสำหรับราคาดีๆแบบนี้กับเพียวนาทีทองค่ะ 2,590 บาทแบบนี้นะจ๊ะใกล้หมดเวลาแล้วนะรีบๆกันเลยค่ะนาทีทองแบบนี้
ค่ะ
นานๆทีจะมีสักครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ คือจากราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 5,280 บาทวันนี้เราเอามาหั่นราคาเกินครึ่งค่ะเหลือเพียงแค่
ใช่
2,590 บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เราจะเริ่มทำการนับเวลาถอยหลังกันแล้วนะจริงๆเราไม่อยากให้พลาดนะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
นานๆทีเนี่ยเราจะทำการจัดนาทีทองแบบนี้นะคะคือมันคุ้มมากคุ้มจริงยิ่งการันตีโดยเพียวแบบนี้รับรองค่ะว่าทุกท่านจะได้ของที่ดีมีคุณภาพอย่างแน่นอนไม่อยากให้พลาดย้ำเบอร์โทรกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ 02-104-9999 ค่ะโอ้โห
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะ ค่ะ โอ้โหรีบๆกันหน่อยนะจ๊ะรีบๆกันหน่อยของแท้ของดีส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
ทั่วประเท ศเจ
โอ้โห
เวลาใกล้จะหมดอีกแล้วอะ
ค่ะเวลาก็เดินไปเรื่อยๆนะคะเดินไปเรื่อยๆใครที่ตัดสินใจช้าเนี่ยต้องอดโปรนี้แน่นอนโอ้โหเสียดายด้วยจริงๆเลยนะคะ
ใช่ไม่อยากให้พลาด จริงๆแล้วเนี่ยเราสองคนนะ
ค่ะ
ก็อยากจะจับจองเป็นเจ้าของอยู่เหมือนกันเพราะมันคุ้มจริงๆเลยนะแต่อันนี้เนี่ยต้องขอบอกค่ะมีไว้สำหรับแฟนของเพียวเท่านั้นนะคะอันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยโปรนี้ขายดีมากๆเลยค่ะรีบโทรสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ 02-104-9999 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้ค่ะเวลาของเราไวมาก
ค่ะ โอ๊ย หมดลงแล้วค่ะแต่ตอนนี้หนูอยากจะไปสั่งบ้างละค่ะ
ใช่ ไปสั่งบ้านแล้วใช่ไหมไปสั่งสำหรับครั้งต่อไปค่ะรายการเพียวนาทีทองจะมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษพิเศษมาฝากให้กับทุกท่านก็อย่าลืมติดตามเชอรี่กับน้องกิฟกันนะคะสำหรับตอนนี้เราต้องไปทำอะไรน้องกิฟ
ค่ะ ค่ะ หนูจะไปสั่งเพียวค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ
ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นไม่เสียเวลาไปแล้วค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย